จักรยานเสือหมอบไฮบริดที่เป็นดิสเบรกนะครับ ที่เป็นเสือหมอบแฮนด์ตรงนะครับ มีคำถามอยู่ว่าสามารถใส่ดิสเบรกที่เป็น post mount ได้ไหม เพราะว่าเฟรมของเสือหมอบที่เป็นดิสเบรกนะครับ จะเป็นประเภท flat mount นะครับ ตัวนี้ไม่ยากเลยครับ แค่มี adapter ตัวแปลงตัวนี้ตัวเดียวนะครับ มีหน้ามีหลังนะครับ สามารถตัวนี้ใส่ดิสเบรกที่เป็นน้ำมันได้เลย ไม่มีปัญหาครับ ใครทำไม่ได้ ร้านปั่นให้ไกลไปให้ถึงทำให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ เบรกดีสนิทใจนะครับ ไม่ต้องไปหาเบรกที่ไหนเลยนะครับ อันนี้สำหรับประเภทเสือหมอบไฮบริดนะครับ เสือหมอบไฮบริด นี่ แปลงจาก flat mount นะครับ เป็น post mount ครับ มั่นใจลงเขาได้สบายครับ